สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา
มาแล้วจ้า ขยุกขยิกกระโจนโลดแล่น เล่นกันอย่างสนุกสนาน เหล่าตัวน้อย ตัวนิด กระจิ๊ดริดน่ารัก นั่นคือ ลิงกระรอก นายวุฒิชัยม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ เชิญท่านพาลูกหลานไปพบการส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์ ด้วยการนำอาหารใส่ในภาชนะ แล้วแขวนในส่วนจัดแสดงลิงกระรอก แล้วลิงกระรอกจะหาอาหารเจอไหม เชียงใหม่ซู สวนสัตว์เชียงใหม่ จรัญชัยวงศ์ รายงาน
สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติ